สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของโค้ดนะครับ นี่นะครับไปดูเลยครับตัวแรกนะครับ เราใช้ string นะครับ ใช่ครับ เพื่อจะได้ใช้คำสั่ง นี่ครับ แล้วคำสั่งตัวนี้ครับใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาอธิบายนะครับ แรกนะครับผมก็สร้าง array นะครับ ตัวแรกมานะครับ ชื่อว่า word นะครับ มีช่องว่าง100ช่องว่างนะครับ แล้วก็ array ตัวที่2เหมือนกันครับ มีช่องว่าง100ช่องว่างนะครับ แล้วผมก็พิมพ์นะครับ แล้วผมก็รับค่านะครับ โดยการใช้ %s ครับ เพราะว่า มันเป็น กลุ่มคำครับ ไม่ใช่ว่ามีตัวเดียวครับ เป็นแบบกลุ่มคำครับ แล้วก็เก็บไว้ใน array ตัวแรกนะครับ คือ array ตัวนี้นะครับ ใช่ครับ คำสั่งนี้นะครับ คือการ นับค่าจากที่เราใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเช่นผม ใส่ชื่อผมไปนะครับ ปาล์มนะครับ มันก็จะนับจากค่าที่ผมใส่ตรงนี้ไปนะครับ มีกี่ตัวครับ1 2 3 4ใช่ครับมี4ตัวนะครับ ผมจะนับค่าเป็นเลขมาใส่ตัวนี้ครับ เป็น4ตัวนะครับ ครับ พอมาถึง การวนลูปตรงนี้นะครับ มาให้ตัว i นะครับเท่ากับ0นะครับ i ใช่ครับ แล้วผมก็กำหนดจุด เขาเรียกว่าไงครับ การวนรอบนะครับ ก็คือว่าถ้า i เนี่ย น้อยกว่ามากถ้าตัวนี้ถือว่าผมใส่1 2 3 4มี4ตัวนะครับแล้วเป็น0นะครับ คือมันตรงเงื่อนไขครับ ก็จะรันต่อนะครับ จนกว่ารันกว่าจนไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ ใช่ครับ แล้วก็นี่เป็นคำสั่งเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ผมพูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจครับ ต้องไปดูรูปนะครับ ใช่ครับ อันนี้นะครับ เก็บมา4นะครับ ชื่อปาล์มนะครับ เก็บมา4ตรงนี้นะครับ และการวนรอบของมันนะครับ นี่ครับ ก็จะเก็บนี้ครับ นี่คือตัวแรกนะครับ การวนรอบนะครับ ก็คือ i เมื่อกี้ i เท่ากับ0นะครับ นี่ครับ i เท่ากับ0คือ array ตัวที่2ครับ ช่องที่0นะครับ แล้วก็เอาค่าจากตัวนี้ครับมาใส่ตรงนี้ครับ4นะครับ ลบ0ลบ1ครับ เท่ากับ3ครับดึงค่าจาก array ตัวที่1นะครับ จาก ช่องที่3นะครับ มาครับ แล้วก็มาไว้ใน array ช่องที่0นะครับ ใช่ครับ แล้วก็เขาจะทำแบบนี้ต่อไปจนกว่า จนกว่าจะไม่ตรงเงื่อนไขตรงนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ เราต้องบอกจุดสิ้นสุดใน array ด้วยครับ ถ้าไม่บอกมันก็ไม่รู้จุดสิ้นสุดนะครับ ว่าเพราะว่า array ของผมนะครับ ตั้งไว้ที่ 100 ตัวนะครับ ถ้าไม่บอกจุดสิ้นสุดมันก็จะไม่รู้ครับว่าจุดสิ้นสุดอยู่ไหนครับ แล้วก็พิมพ์นะครับพิมพ์เพื่อแสดงเฉยๆครับ แสดงค่า array ตัวที่ 1 ครับ กับ array ตัวที่ 2 ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าครับ ครับคำสั่งวนสุดท้ายนะครับ ก็คือว่าต้องคำสั่งนี้นะครับ จะเช็คนะครับว่า 2 ตัวเนี้ยเหมือนกันหรือเปล่าครับ ถ้าเหมือนกันนะครับ จะแสดงค่าเป็น0ครับ ถ้าไม่เหมือนก็แสดงค่าเป็น1ครับ ผมก็เลยเอามาเท่ากับ0หรือไม่ครับ ถ้าเกิดมาเท่ากับ0นะครับ ก็จะพิมพ์pass นะครับ ถ้าไม่ก็ค่ากับ0ก็จะพิมพ์ no pass นะครับเท่านี้นะครับ การทำงานของโค้ดของผมนะครับ ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมครับนี่นะครับ ผมจะมารันให้ดูนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผมนะครับก็ใส่ชื่อผมนะครับ นะครับนี่ครับ แสดงค่านะครับนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับ not pass นะครับโอเคครับ แล้วครับแบบไม่ not pass นะครับ LOL นะครับ ติดโกครับ นี่ครับ เหมือนกันนะ pass เลยครับโอเคครับขอบคุณครับ